สวัสดีครับ ผมชื่อต้นนะครับ จะมาสมัครเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้โปรดติดตามนะครับผมตั้งชื่อช่องว่าต้นฮักกกอก ผมจะมาทำยูทูบเบอร์ที่หมู่บ้านกกอกนะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านโปรดติดตาม ช่องต้นฮักกกอกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆบริเวณหมู่บ้านนะครับ ของยูทูบเบอร์ว่ามีอะไรบ้างและมีร้านค้าหรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไหนบ้างนะครับ เชิญเข้าไปชมได้เลยครับ นี่เลยครับผมตอนนี้นะครับ ผมจะพาไปดูบริเวณที่ซักเสื้อผ้าหรือของหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก่อนนะครับผมตอนนี้นะครับ ผมกำลังเดินไปที่เครื่องซักผ้านะครับผม ถ้าใครครับผมเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็พามาดูเครื่องซักผ้าก่อนเลยนะครับ ผมใครจะมาซักเสื้อผ้าก็มาซักได้ตรงบริเวณนี้นะครับ หากใครไม่ต้องการซักเสื้อซักเครื่องก็ซักมือได้ครับผมเนี่ยครับผมครับผมเนี่ยถ้าใครไม่ต้องการซักเครื่องก็ซักมือได้นะครับ ผมเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็มาดูราวตากผ้านะครับ นี่ราวตากผ้าของหมู่บ้านเรานะครับ เป็นราวตากผ้าแบบธรรมชาติครับผม นี่ดูเลยนะครับ มีหลายรูปแบบที่นี่นะครับ ผมมาดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม
ตอนนี้
นะครับผมจะพาเดินไปดูรอบๆบริเวณนะครับ ผมไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ ผมครับผมนี่นะครับ ครับผมผมนะครับ จะพามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่น้ำเพชรนะครับ ใครที่มาจากต่างที่หรือต่างถิ่นก็เชิญมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านพี่น้ำเพชรได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านนี้อร่อยมาก ใครต้องเป็นที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ ผม ทุกคนที่มาต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะครับ ผม เพราะว่ามีฝีมือสุดยอดมากเลยครับ
เดี๋ยวหนูทำคลิปหน่อยเดี๋ยวหนูทำคลิปหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวหนูทำคลิปก่อนเดี๋ยวหนูทำคลิปก่อนเดี๋ยว
ฮัลโหลครับผมตอนนี้นะครับ ผมก็มาพามาที่ร้านน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ ร้านน้ำมะพร้าวปั่นที่นี่นะครับ อร่อยหอมหวานนะครับ เราก็ชื่นใจมากทุกคนที่มานะครับ ต้องมาดื่มน้ำมะพร้าวปั่นที่นี่ด้วยนะครับ ผมนี่ครับ แล้วร้านข้างๆนะครับ ก็เป็นร้านเสื้อผ้าของ พี่ อีกคนหนึ่งนะครับ เป็น พี่ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ ผม นี่นะครับ เสื้อผ้านะครับ ใครจะต้องการสั่งเสื้อผ้าที่สกรีนไลน์ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ ผม นี่ครับ แล้วมีอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คือ ร้านมะขามหวานนะครับ ใครจะมาที่ร้านมะขามหวานก็ หรือจะมาซื้อมะขามหวานนะครับ ผมก็มาได้ที่นี่นะครับ ผมนี่นะครับ ผม นี่ มะขามหวาน ที่มุกดาหารครับ แห่งบ้านกกอกนะครับ ผม นี่ครับ ใครจะมาซื้อหรือมาสั่งก็เชิญเลยนะครับ ผม ฮัลโหลนี่นะครับ ร้านป้าซอนะครับ
จ้าร้านปลาซอกกอกค่ะ
ร้านป้าซอกกอกนะครับ คือ ทุกท่านยูทูบทุกท่านนะครับ จะต้องมา ฝากท้องที่นี่ด้วยนะครับ ผมขอให้เนี่ยครับ ผม ฝากท้องเลยนะครับ ใครนี่นะครับ
ใครหิวก็แวะมาร้านปลาซอกกอกค่ะ
นี่นะครับ ทุกคนทุกท่านที่มานะครับ ต้องมาทานร้านป้าซอกกอกด้วยนะครับ ผมขออุดหนุนป้าซอด้วยนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ